ผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แถลงข่าวผลการดำเนินงาน Next Move ประจวบค่ะ วันที่ 9 มิถุนายน 2568 ที่ห้องประชุมโยธิน โรงแรมหาดทอง อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายสิทธิชัย สวัสดิ์แสน ผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เป็นประธานการแถลงข่าวผลการดำเนินงาน Next Move ประจวบ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ประจวบต้องไปต่อ โดยมีนายกิติพงศ์สุขภาคกูล รองผู้ว่าราชการจังหวัด นายศรีนาธรโอเอี่ยม รองผู้ว่าราชการจังหวัด นายปรีดาสุขใจ รองผู้ว่าราชการจังหวัด พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมงานแถลงข่าว ซึ่งมีสื่อมวลชนจากสังกัดต่างๆ เข้าร่วมงาน เพื่อเป็นช่องทางในการสื่อสารประเด็นสำคัญของจังหวัดไปยังสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนให้ได้รับรู้อย่างทั่วถึง โดยวันนี้มีประเด็นที่จะต้องสื่อสารไปยังพี่น้องประชาชนหลายเรื่อง ตามนโยบาย Next Move ประจวบ ประจวบต้องไปต่อทั้ง 10 ประเด็นยุทธศาสตร์ ซึ่งครอบคลุมทั้งด้านเศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม การศึกษา รวมถึงการพัฒนาแหล่งน้ำ การบริหารจัดการน้ำเพื่อเกษตรและอุปโภคบริโภค Wellness Economy ปรับปรุงแหล่งท่องเที่ยวให้ทันสมัยเป็นต้น จากนั้นนายสิทธิชัยสวัสดิ์แสน ผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ได้เปิดโอกาสให้สื่อมวลชนถามคำถามต่อผู้ว่าราชการจังหวัด รวมถึงหน่วยงานต่างๆ พร้อมทั้งกล่าวขอบคุณพี่น้องสื่อสารมวลชนทุกสื่อทุกแขนง ที่ห่วงใยและนำเสนอข่าวสารต่อประชาชนเสมอมา สำหรับการจัดงานแถลงข่าวในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างการรับรู้ข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องให้แก่สื่อมวลชนและประชาชน ตลอดจนเป็นเวทีแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ข้อเสนอแนะ และเสริมสร้างความร่วมมือระหว่างหน่วยงานภาครัฐกับสื่อมวลชนในพื้นที่อีกด้วย ซึ่งหนึ่งในประเด็นที่ได้มีการเน้นย้ำในการแถลงข่าวคือ การแก้ปัญหายาเสพติด โดยผู้ว่าราชการจังหวัดได้เน้นย้ำว่า หนึ่งในภารกิจสำคัญที่จังหวัดให้ความสำคัญอย่างสูงสุดคือ ยุทธการเมืองสามอ่าวล้างบางยาเสพติด ซึ่งได้เริ่มดำเนินการอย่างการพาผู้เสพเข้าสู่กระบวนการบำบัดฟื้นฟูอย่างต่อเนื่อง พร้อมทั้งยืนยันว่าจะผลักดันให้ประจวบคีรีขันธ์ก้าวขึ้นเป็นจังหวัดต้นแบบที่มีความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจและความปลอดภัยจากยาเสพติดอย่างแท้จริง ด้านนายธนงศักดิ์ รุ่งรัศมี ปลัดอาวุโสอำเภอทับสะแก เปิดเผยถึงปัญหาที่พบในการปฏิบัติงานปราบปรามยาเสพติดว่า เจ้าหน้าที่ต้องเผชิญกับความเสี่ยงและแรงต่อต้านจากผู้กระทำผิดในพื้นที่เกือบทุกหมู่บ้าน เจ้าหน้าที่ปกครองชุดปฏิบัติการต้องต่อสู้กับยาเสพติดอย่างเต็มที่ บางครั้งต้องใช้เงินส่วนตัวดูแลผู้ต้องหาในระหว่างการดำเนินคดีก็ต้องทำ เพราะงบประมาณสนับสนุนมีจำกัด การเข้าตรวจค้นก็ต้องมั่นใจว่าได้หลักฐานแน่ชัด เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาด้านกฎหมายตามมา เพราะปัญหาการเสพและจำหน่ายยาเสพติดในชุมชน ไม่เพียงสร้างความทุกข์ให้กับครอบครัวผู้เสพ แต่ยังเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้เกิดอาชญากรรม ลักทรัพย์ และความไม่ปลอดภัยในสังคมในวงกว้าง ซึ่งเราจะไม่ปล่อยให้ยาเสพติดกลายเป็นภัยร้ายที่ทำลายชีวิตผู้คนและทำลายความสงบของชุมชน เราจำเป็นต้องให้ความร่วมมือจากทุกภาคส่วน โดยเฉพาะภาคประชาชน